งั้นเอางี้ไหมครับงั้นผมว่า2-2มันน่าจะเละเทะไป1-1ไหมครับดับเบิลเฮดเอาไหม เอาไหมครับคุณเฟี้ยวนี่
สู้ผมไม่ได้หรอกเอาก็คุณ
เอาไหมล่ะอ่ะคุณเอาไหมอ่ะผมสู้อ่ะเดี๋ยวเอาไหมล่ะ
ไม่เอาก็ทำไมผมจะอยู่
เอา เอาไหมล่ะ ป่าพวกคุณเฟี้ยวนี่เมื่อกี้เออใจเปล่า
ผมไม่กลัวหรอกก็
1-1ไหมครับ เอาเปล่า1-1เปล่า
งอมเจ๊กอยู่เนี่ยไอ้เก็บปืนครับ
มึงมีเงินปะเนี่ยเงินไม่พอมึงต้องหาเงินอ่ะตอนนี้อ่ะน้อง กูไม่มีให้มึงเลย
อยู่กับวันไนท์เหรอโคตรเฟี้ยวอ่ะถ้าอยู่วันไนท์ไอ้จาขอบมาดิ
ไปอีกไอ้เหี้ย60,000เนี่ย
โอนมาอย่างเดียวพี่เอ้ย
ขายมึงขายของตีได้กี่กล่อง
เอากูเอาไปกูเอาไป ไม่คนที่ยืนตรงนั้นคุยได้เลย ใครที่อยู่ตรงนั้นก็คุยได้ไม่ใช่เหรอ
ให้ผมเล่าให้แม่อย่างนี้อ่ะผมสงสารเขาอะผมเล่าให้แม่เล่าแบบ
ไอ้ดอม
ตรงๆเลย
เออ
สภาจะฟังไหมผมเล่าแบบชัดเจนด้วย
พอดีฝั่งผมมีคนจะมานี่ครับคนรู้เยอะมาครับ
คือผมก็รู้เหตุการณ์ก็ค่อนข้างที่ทั้งหมดนะครับ ผมฝั่ง MK ครับค่อนข้างที่จะรู้การเหตุการณ์ค่อนข้างที่จะเยอะครับ คือ
เล่าเลยครับเล่าเลย
เรื่องก็ เกิดจากฝั่งเขาครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เหมือนว่า มีปากเสียงกันนิดหน่อย จนทำให้มันต้องลงมือลงไม้กันอย่างรุนแรงที่หน้าบ้าน MK ครับอันนี้จริงไหมครับ AWS จริงไหม
อันนี้เล่าอะไรครับเหมือนพวกแบบมา spoil หนังอะ
ไม่อันนี้ผมสรุปเลยครับผมสรุปแล้วครับสภา
ให้เกียรติสถานที่ด้วยครับคุณ
มีแบบมารยาทหน่อยนะครับเวลาคุยสภา
ไอ้กับคุณก็เล่าต้นสายปลายเหตุสิครับคุณมา ปะทะการรุนแรง
ตอนเห็นก็เกิดจากพวกคุณนี่ครับที่แบบไอ้ปากแบบว่าข้างที่จะดีก่อนนะครับ
ก็เล่าให้สภาฟังสิว่าเหตุ
นั่นแหละครับ แล้วก็ทีนี้ก็ เหมือนมีปากเสียงกันที่เรื่องเริ่มแรกตอนเรื่องครับ แล้วก็เพิ่งมาคุยกันวันนี้ครับ ใช่แล้วก็พอมาคุยกันวันนี้ก็เหมือนกับว่า จะคุยกันไม่รู้เรื่องครับ แต่เป็นฝั่งเขาที่แบบ ขี่มาหน้าบ้านแล้วผมก็มาพูดแบบพูดจาถากถางครับ เช่นแบบมาพูด แซะพูดด่าอะไรครับ อันนี้จริงไหมครับดับเบิลเฮด
ไม่นะ
ที่มาพูดด่าพี่ชอบแบบ เรียกไอ้แก่อะไรอย่างเงี้ยมันสมควรไหม
หน้าเลื้อน
เออหน้าแก่หน้าเลื้อนอย่างเงี้ยอันนี้จริงไหมครับอันนี้ ถ้าไม่จริงถ้าไม่จริงแสดงว่าคุณน่าจะโกหก เพราะงั้นก็ประมาณนี้ครับสภาเขาก็มาพูดแบบว่าพูดจาแบบ ไม่ไพเราะครับมาพูดแบบว่าไอ้แก่หน้าเลื้อนอะไรเงี้ยครับถอดหน้ากากหน่อยหน้าแก่ครับซึ่งมันแบบเป็นคำพูดที่ไม่ควรพูดครับใช่ กับแก๊งใหญ่แก๊งโตครับ ประมาณนี้ครับสภาแล้วก็เกิดการทะเลาะกันครับเกิดปากเสียงเขาก็แบบเปิดก่อนเลยครับแทงก่อนเลย
ขอคนที่คุยรู้ความหน่อยครับ
ขอคนคุย
ประมาณนี้ครับ
คุยได้ไหมครับ
ก็ประมาณนี้ครับเรื่องประมาณนี้
ฟังอยู่เขาเล่าให้ฟัง
เออครับใช่ครับ เรื่องประมาณนี้ครับ
ไดมอนเฮดก็แทงส่วนจริงไหมล่ะฝั่งไดมอนเฮดอ่ะ
ก็ป้องกันตัวครับ
ก่อนนะครับสภา
ป้องกันตัวครับบริเวณเขตบ้านครับใช่ครับ
ก็เปิดก่อนเพราะว่าเขาเรียก
ถนนนะไม่เขตบ้าน
ถนนนะ
ไม่ได้เขตบ้าน
โอเค
ถนนนะครับถนนนะครับ
โอเคเงียบเงียบเงียบเข้าใจแล้ว
เขตบ้าน
ครับ
ก็คือแทงกันแล้วแล้วไดมอนเฮดพร้อมเล่นไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
มา
มีคนยิงก่อนไม่ใช่หรอ
มีคนยิงก่อนนะ
มีคนยิง
โอเค
ก่อนเลยคือไม่ไดมอนเฮดมาตีพี่ผมก่อนครับ แล้วผมถึงยิงครับ
ตอนไหน
ยิงตอนไหนยิงตอนผมก่อนนะ
ตรงๆหน่อยพี่
ครับสภาครับสภาครับ อันนี้ผมพูดตรงๆนะเหมือนเขาแบบพวกเล่าอะไรไม่ค่อยรู้ความเหมือนไปเรื่อยเปื่อยอะครับผมพูดตรงๆเลย
เข้าใจแต่ว่าประเด็นอะ
เอาพี่
ฟังก่อนฟังก็คือตอนเนี้ย ไม่สภาไม่รู้ได้ว่าฝั่งเองเล่าจริงไม่จริงแต่ว่ามันมีการสวนกันแล้วก็ต้องให้เล่น เพราะว่ามีการสวนกันเกิดขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
เขาฝั่งเขาแซงเอง
ก็เล่นได้แต่พวกผมสองแก๊งนะก็ตีกันหน้าบ้านสองแก๊งอะผมกับเบเทอร์ลอสลุมเขา
เวทลอสลุม MK ว่าไงครับ
MK ก็กระทืบทั้งเบเทอร์ลอสทั้งไดมอนเฮดนี่ รับสภาพไปดิ
ก็สวนหมดนะครับ
ก็สวนหมดก็รับสภาพดิ
สภาคิดว่าไงครับที่เขาแบบมารุมตีสองแก๊งครับอันนี้ผมถาม
ไม่ต้องฟังนี่ครับไม่คุณบอกว่า
คุณฟังผมก่อนจริงๆผมไม่ได้อยากจะตีครับแต่บอสคุณบอกว่า2-2ไงผมก็เลยจัดให้อ่ะเพื่อเจออะไร
อ๋อบอสผมบอกว่า2-2ใช่ไหมครับ
2-2 MK จะเล่นกับใคร
ปกติ MKK ก็เคยโดนรุมแล้วทำไมรอบนี้ไม่ยอมโดน
กลัวหรือเปล่า
แปลกใจนิดนึง
ฮัลโหล
ไม่เอดอมมึง2-2ก็จริงแต่ว่าที่ตีอ่ะมัน2-2หรือเปล่ามัน2-1ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
คนเดียวพอ
เมื่อกี้โดน2-1
ใช่เมื่อกี้โดนตีโดน2-1นะครับอันนี้สภาจะต้องแยกก่อนนะเพราะว่าใช่พี่ผมบอกว่า2-2ก็จริงแต่ตอนไฟเมื่อกี้ พวกเขารู้พวกผมนะ2-1เลยครับ
แต่ MKK ก็ตีเวทร้อนแล้วก็กักศพเวทร้อน
นั่นแหละครับพี่ช็อปไม่คิดว่าจะตีเลยครับเพราะว่าคิดว่า2-2แค่ตีอะไรเงี้ย
เอาแล้วริ้วล้อใน MKK ตีทำไม
คิดว่าจะคุยกันรู้เรื่องครับ
ใช่หรอครับประเด็นมันคือเขายิงก่อนไงครับ
แล้วบอกว่ามาคุยแล้วตีทำไมครับ บอกให้ลงไปคุย
ก็พวกคุณยิง
ก็ก่อนที่จะยิงไม่ก็ก่อนที่จะยิงพวกคุณ
ไอคนที่คุยเขาคุยไม่รู้เรื่องไงคนที่คุยอ่ะมันคุยไม่รู้เรื่องไงมันมามึนน่ะ
นัดแรกอ่ะนัดแรกยังอยู่ไกลอยู่เลยครับอันนี้
ใช่ครับ
จริงนะอยู่ไกลกันอยู่เลยยังไม่เข้าใกล้กันเลย
มีถนนเป็นเขตกั้นนะก็คิดดูอ่ะยิงมา
ใช่
มึงบอกไม่2-2ละ1-1มึงเอากูไม่
งั้นเอางี้ไหมครับงั้นผมว่า2-2มันน่าจะเลเทสไป1-1ไหมครับแต่ไม่เฮ็ดเอาไหม เอาไหมครับคุณเฟี้ยวนี่
สู้ผมไม่ได้หรอกเอาก็คุณ
เอาไหมล่ะคุณเอาไหมผมสู้เอาเดี๋ยวเอาไหมล่ะ
ไม่เอาก็ทำไมผมจะอยู่กับเพื่อนผม
เอาไหมล่ะ ป่าพวกคุณเฟี้ยวนี่เมื่อกี้ใจเปล่า
ผมไม่กลัวหรอกก็
1-1ไหมครับ เอาเปล่า1-1เปล่า
ไอ้เงี้ยเป็นเคอย่าไปเดี๋ยวมัน
ไหนบอกว่าอยู่
สวยรอมสวยสวยมึงทำให้กูมีรอยยิ้ม
เคบ้าอะไรอ่ะ
ไม่พวกผมก็คุยกันด้วยเหตุผลนะแต่พวกคุณแบบปากแซบแบบแบบเหมือนจะเฟี้ยวอ่ะอัน1-1มาละเนี่ยเอาไหม
ครับอย่าเพิ่งร้อน
ไม่เหตุผลเลยครับเหตุผลเลยเหตุผลเลยเนี่ยเหตุผลเลยเนี่ย เอาไหมครับเหตุผลไหมเนี่ย1-1เนี่ยเอาไหมกล้าไหม
อย่าเพิ่งร้อนสิครับ
เอาไหม1-1ไหมครับเอาไหมเนี่ยเอาไหมตอบเลยครับเอาไป
เอาเรื่องที่พวกเองอันนี้กันก่อน
นั่นแหละพี่สภาคือพวกผมอะกะจะ2-2
เอางี้ดีกว่าบอลน้องอยากได้กี่ใบอ๋อ2-2 2-2อ่ะอยากได้กี่ใบ
เคจะเอาใครมาช่วยเหรอครับ
พี่ให้เองเลือกอ่ะเองอยากได้กี่ใบ เอาเร็วๆเลยเนี่ยเอาเร็วๆเลยตามที่มึงบอกมึงชอบเร็วๆไม่ใช่เหรอเอา2-2เนี่ยมึงจะเอากี่ใบ
กูชอบเลยดิเฮีย
ก็ MK อยากเล่นกี่ใบก็พูดมาสิ
ไม่เอากูให้มึงเอามึงเปิดมึงมากันสองคนมึงไล่ตีพวกกูหน้าบ้านนี้มึงเลือกเลยมึงอยากได้ระดับไหนมึงเลือกเลยน้อง
ไม่มีบัตรประกันไปซื้อบัตรประกันยัง
จักรพรรดิกับไม่ใช่จักรพรรดิ
เสนอมาเสนอใบมา
ปวดเยี่ยวว่ะคุณ
คุยกันเรื่องอื่นแล้วนะ
เห็นรับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ว่าไง Diamond Head กับ WTR อยากเล่นกี่ใบเดี๋ยว MKK จะเล่นกับใครก่อน
ใช่ครับ
2-2ไงครับก็เขาไม่เล่น1-1อยู่แล้วนี่ไอ้บอสดอมผมถามไปก็2-2ผมขอเป็นเวอร์ซเช่แล้วกันครับเวอร์ซเช่ MKK เวทลอส กับDMH
โอเคเล่นกี่ใบครับฝั่งนู้นเสนอเลย MKK เวทลอสอยากเล่นกี่ใบครับ
ผมให้ฝั่งเปิดดีกว่าครับ
โอเคครับเวทลอส Diamond Head อยากเล่นกี่ใบครับ
บอลกี่ใบบอล
โอ้พี่เวอร์ซเช่เขาบอกน่าจะพร้อมนะเขาอยู่ตรงนี้กับผมมาพี่ช็อปเวอร์ซเช่เขาบอก
เงียบคิวเงียบ
50
50ใบเหรอครับ
ใบครับ50ใบครับ
ย้ำไหมครับเลือกเลยครับย้ำไม่ย้ำเลือกเลยครับ
ไม่ย้ำดีกว่าเพราะ MK ไม่ดูไม่น่ามีอะไรให้ย้ำอ่ะ
โอเคเลือกไปสองอย่างแล้วนะครับเวลาครับเลือกเลยครับเวลา
ก็24 on tour ครับ
มึงบอกว่าผมขอเรียก50 ล้านจบ story อ่ะถามเอาไหมถามมันดิ
งั้นเดี๋ยวไม่เฮดเลือกกี่ใบนะ50ใบใช่ไหมครับ
50ใบครับผม
งั้นผมขอเงินเดิมพันสัก50 ล้านเนาะ กำลังดี
เคมีจ่ายเหรอ
อ้าวผมขอเนี่ยผมต้องมีสิผมขอ
เอาก็50 ล้าน
เอาไหมครับสัก50 ล้านโอเคกำลังดี
อันนี้พูดก่อนนะฮะแก๊งละ25ใช่ไหมต้องวางกลางนะ
ไม่มีการวางกลางไม่มีวาง
นะ ต้องมีวางกลางนะเล่นให้ดูกำลังครับ
ไม่มีวางกลาง
เฮ้ยพี่ผมมีอยู่นะผมมีด้วย
จะจับเนี่ย
เงียบ
แมสซี่มาดิ
ครับเงียบเลยครับเงียบเงียบคุยเรื่องเงินครับคุยเรื่องเงินเอา
ไอ้ดอม10 ล้านก็ได้ทั้งนั้น10 ล้าน10 ล้าน10 ล้าน
เวลานี่ว่าไง
งั้น
เรื่องเงินเดิมพัน
เฮ้ย50 ล้านใช่ไหมดอม10 ล้าน10 ล้าน5 ล้านอะไรก็พอแล้วมั้งขำๆไปน้อง
10 ล้านครับ10 ล้านแล้วกันครับแกละ5 ล้านเนาะ10 ล้าน
ผมคิดว่าจะเล่น50 ล้านเดี๋ยวเอ้ย
เอาแก๊ง
ผมไม่มีวางกลางอ่ะ
วางกลางเลยน้องบอลเนี่ย
ก็ไม่ก็50 ล้านไม่ต้องวางกลางก็ได้ทำไมอ่ะ
ไม่ผมวางเลยเนี่ย50 ล้านเนี่ยสภาเลขอะไรอ่ะจะเล่น50 ล้านไหมล่ะ
เล่นไหมครับ
ผมไม่วางเพราะว่ายังไงผมก็ไม่แพ้อยู่แล้วคุณ
อะไรมันเป็นกติกาครับมันเป็นกติกาครับคุณบางบอล
เอาตังค์เท่าไหร่แล้วก็จะเล่นเวลายังไง
ไอ้จน
ไปปรับเขาเมื่อกี้ปรับยิงหัวปรับมันดิ
เอางี้น้องก็ตามที่บอลพูดอ่ะก็50 ใบพี่โอเค แต่ว่าไม่เล่นวันนี้นะเล่นพรุ่งนี้เล่นพรุ่งนี้ ไม่เล่น24
พรุ่งนี้กี่โมงครับพรุ่งนี้กี่โมง
ไม่เล่น24ไม่เล่น24ครับไม่เล่น24
เรื่องเวลาเอาสัก6 โมงถึงเอางี้6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้าไหมเพราะว่าช่วงบ่ายจะได้จะได้แบบพักผ่อนกันดีไหมครับ6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้า
ตามพับยาก
นั่นแหละเอาไหม
ของว่าไงฝั่ง
ผมว่าดีนะ
PR กับแล้วมันเฮ
6 โมงเย็น6 โมงเช้า
50 ใบก็เหมือนเล่นวันเดียวครับ จบไวครับ ผมบอกเลยภาคกลางวันตำรวจไม่ค่อยมีล่ากันชิวๆครับ
ใช่
คุณอยากจบไวคุณเล่น24อันนี้ผมให้พวกคุณไปคิดนะ ผมเล่นได้นะ24ก็เล่นได้ ถ้าคุณอยากสนุก หลาย ๆ วันหน่อยก็ไม่24
ไอ้นั่นแบบนี้ผมว่าคุณไม่เรียกวอลเช่มารับรู้ก่อนเหรอครับ ฝั่งนั้นอ่ะ
อ๋อเขา
ไปบอกได้อะเออ
เขาโอเคทุกอย่างอยู่
ใช่ใช่
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เอาเขามาด้วยก็ได้นะ เอาตัวแทนเขามาหัวหน้าแก๊งเขามาเขาว่าง
สัก6 โมงครึ่งไหมครับ
งั้นเรียกมาเรียก
เออ6 โมงเย็นอ่ะ6 โมงครึ่งอ่ะถึง6 โมงเช้าไหมได้เตรียมตัวได้เมืองลีอ่ะเอาไหมครับอย่างนี้
แล้วแต่บอสดอมครับบอส
เอาไหมครับ
ว่าไงครับทีมเฮดมอนเฮดฝั่งเขาเสนอ
เพราะว่าเมืองดีมาจะได้แบบเซตตัวกันพร้อมๆครับดีไหม
6 โมงเย็น6 โมงเช้าก็ได้ครับถ้างั้น
เนี่ยที่ผมเสนอ
6 โมงเข้ามาตมแลนด์นี่เละกันนะพวกวอร์เช่
ไม่ได้ผมที่ผมเสนอคือเนี่ย6 โมงครึ่ง6 โมงเย็นอ่ะ6 โมงครึ่งถึง6 โมงเช้าครับเอาไหม
6 โมงครึ่ง
เพื่อเวลาให้เวอร์เจด้วยเนี่ย
ร้ายเขาด้วยเรามีบ้านเราตมบ้านเขาไม่มีนะ
ใช่ใช่เพราะมันต้องมี
ทาง
ทางผู้แพ้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับDMH ก็คือ
โซเชียลไปจากสภาหมดแล้วไม่มีใคร
ทางแปะเนี่ยครับต้องคานมาขอโทษน้องผมครับ
งั้นได้ครับงั้นเดี๋ยวผมขอบ้างได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้
ผมขอถ้าเกิด MK แพ้ ผมขอเป็นแม่สีแดงนะครับและ MK ก็ไปใส่สีเหลือง
อ๋อจะใส่สีเหลืองให้เลยครับ
อ๋อได้ครับผมงั้นเอาครับ
ก็สภาเขียนลงไปเลยครับ ถ้าแพ้ MK แพ้เดี๋ยวใส่สีเหลืองให้ครับ
50 ใบแล้วก็6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้า
6 โมงครึ่งครับ6 โมงครึ่งอ่ะ6 โมงเย็นครึ่งอ่ะถึง6 โมงเช้าอยากให้เตรียมตัวครับไม่ว่าบางแก๊งมีบ้านไงครับมันต้อง reset ของไงอันนี้ผมมองถึงส่วนรวมนะ
แต่ผมถ้าสำหรับผมอันนี้ผมเข้าใจมุมคุณนะแต่ว่ามุมผมอะคือคุณก็มาเตรียมตั้งแต่เที่ยงได้หรือเปล่า
ไม่เมืองลีไงเมืองลีมาเปิดมากูใส่เลยเหรอคุณใช่
ครับเวสลอก็มีบ้างเหมือนกันนี่
ไม่มันใส่เลยไม่ได้มันต้องมี
มันต้องมี cooldown ด้วยมันต้องมี cooldown ด้วย
มันมี cooldown ประเทศด้วย
ใช่
ก็เลยเสนอ
ก็15 นาทีนั่นแหละ
ก็6 โมง 15
ประเทศเปิด6 โมง 10
ใช่
ก็รีก็ครึ่งครึ่งอะครับประมาณครึ่ง
ได้ครับถ้างั้นก็เอา
ก็6 โมงครึ่งแล้วกันเนาะ
ฝั่งละ10ฝั่งละ 5M นะแล้วก็เมื่อกี้ถ้าเกิดว่า
มันให้มองส่วนรวมเลย
DMH แพ้ ใช่ไหมแต่
ครับผม
DMH กับ วิทยาลอสแพ้ไปขอโทษ ฝั่ง MKK คานไปขอโทษ
คานตรงนี้เลยครับ ตรงสะพานเนี่ยตรงมาเคลียร์เนี่ยตรงนี้เลย
ได้ครับได้ครับ
ถ้าเกิด MKK แพ้ MKK จะใส่สีเหลืองให้
ครับผมครับ
แค่นี้นะ โอเคไหม DMH เดี๋ยวโอนตังค์ให้เลยครับ10
แต่มีข้อแม้นะครับ ใส่แค่3 วันนะครับ
โอเค
ฮะทำอะไรหรองั้นผมก็ต้องเป็นแม่สีแดงดิถ้างั้นอ่ะ
ไม่ถ้าคุณจะเล่นคุณต้องมาหนึ่งชิงสีเอาครับ
ใช่
มันคนละแบบมันคนละส่วนกันครับ
อาม่าเล็กมานะ
กลัวนี่หว่า
เอาไม่ถ้าคุณอยากเป็นแม่สีคุณก็มา1-1เลยดีกว่าไหมล่ะครับ มันก็จะง่ายกว่า
1027ครับใช่ครับ
อันนี้คุณเท่ากับคุณจะยิงปืนนัดเดียวนกสองตัวเลยเหรอครับ
รอเวอร์ซาเช่มาก่อนนะครับ
ไม่จ่ายไปแล้วของเวอร์
ล้านนะกี่ล้านนะ
10 ล้านครับ10 ล้าน
10 ล้านเราคนละ5
ว้ายกูชอบเลยว่ะ story อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกูชอบจัดเลย คือผมบอกนะว่าผมจะไม่บัฟนะถ้ามีคนเรียกชื่อกูเมื่อไหร่ไอ้คิดดอมอีคุยโล้นอ่ะกูค่อยบัฟแต่ถ้าเกิดมันแบบอ่ะมันไม่เรียกชื่อกูกูจะไม่บัฟเพราะกูว่ามองมันในประเทศเป็นแก๊งที่กูเคยอยู่แล้วกันกูให้เกียรติแล้วกันอ่ะกูถือว่ากูให้เกียรติตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดแบบมันเริ่มแบบ
ได้ไหมครับ
อ๋อมันต้องนัดอยู่แล้วครับ2 ครั้งต่อวันนี่ครับใช่ไหม
6 โมงครึ่งนี่คือเริ่มตีได้เลย
ไฟแรกผมขอแบบลงหน้า
6 โมงครึ่งครับเดี๋ยวสภาประกาศ
ไม่ขี่รถบัมป์ได้ไหม
6 โมงครึ่ง
อะไรนะครับ
หมอตลอไหมอ่ะหรือเป็นยังไงครับ
ปลดครับปลดแต่ไม่ปลด toxic ย้ำอาวุธไหม
ได้ครับได้ครับเจอกันครับเจอกันครับ
อาวุธไม่ได้ย้ำครับอาวุธไม่ย้ำ
ฟังก็ดิคุณยังไม่ตกลงกับผมเลย
ประกาศตอนนี้
ขอลง
เข้าเลยจ่ายดีใคร
ลองชนเลย
มันคุยเนี่ยมันโพสทวิตหาเบอร์มึงเนี่ยมึงดูดิ
ดีนะครับ
ฮัลโหลน้องพี่คิดว่าเราต้องเตรียมตัวหน่อยได้ยินไหม
เลยครับ
ก่อนมึงโพสบอลน่ะมึงดู
ไอ้ดอมมึงสดับ skill ปากมึงไอ้ดอมนัวไหมเลย
ใจเย็นนะครับมีสมาคารวะอย่างนั้นนิดนึง
เอ้ยดอมมึงใส่เลย
โอ้
ดอมเคยเจอผีบ้านเราหนึ่งคนได้ฟังเลยดิ
มีสัมมาคารวะหน่อยนะครับสภาจัดการหน่อยนะ
มึงบอกดิว่าแต่มันเหตุกิริยาต่อสกุลน่ะไอ้ดอม
อย่าส่อสกุลได้ไหมครับอันนี้ มีมารยาทหน่อยได้ไหมนิดนึงนะครับ
ดอมก็เป็นเพื่อนเก่า
ไม่ผมให้เกียรติในประเทศนะแต่แบบคุย
เพื่อนกันคุย
อยู่สภาคุยสภาดีๆ
เป็นสมบัติของผู้ดี
ถ้าดี เล่นกันสองฝั่งนะฝั่งละ 10M 50 เล่นพรุ่งนี้ 6 โมงครึ่ง 6 โมงเย็นนะ 18:30 ถึง 6 โมงเช้า แล้วก็ถ้า DMH แพ้ DMH จะคานไปขอโทษ MKK ที่สภาแล้วก็ถ้า MKK ชนะเอ้ยถ้า MKK ชนะ MKK จะใส่สีเหลือง3 วัน โอเคไหม
ครับผม
โอเคครับ ย้ำ
เพื่อนไปคุยแผนกันปะนิว
เจ็บ
พี่ผมออกไปแล้วนะพี่นิว
รีบไปสุ่มหัวกันเลยครับรีบไปสุ่มหัวเลย
ย้ายได้เลยครับ
ไปสุ่มหัว
เดี๋ยวก็ตบให้หน่อย
ต้องปั๊บ
อันนี้คุยแล้วครับคุยแล้วครับคุยแล้วคุยแล้วเรียบร้อย
เฮ้ยมึงบอกเฮียแปรด้วยกัน
อย่าพูดไม่หยุดเลยรำคาญ
ไปสัตว์ เฮียแปรไอ้เฮีย
รอบแพ้ทุกรอบไม่เคยชนะเลยเฮียแก๊งกา
อะไรวะอันยอนยี่เสี่ยว
แก๊งมาก่อน EDB แต่ได้เป็นจักรพรรดิต้มหลุดไม่เคยชนะใครเลย
ไอ้เหี้ยจักรพรรดิระดับ4จับฉลากไอ้เหี้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมีกี่คนอะของนิว
เฮ้ยมึงล้อมัน
สล็อต35ยัง
เดี๋ยวโดนกูแน่ไอ้สัตว์
ล้อแม่งเลยจักรพรรดิจับฉลากอ่ะ
พรุ่งนี้ถึง35ไหมคิดว่า
น่าจะ30เพราะว่ามีคนลาแบบติดธุระด้วยอ่ะ
แต่สล็อต35ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอเค MKK อ่ะต้องแผนนะก็คือมึงต้องทำยังไงก็ได้ให้สล็อต35ไว้ตอนเนี้ยน้อง
เต็มแล้ว
ระยะมา
เต็มแล้วพี่เต็มแล้วพี่เต็มแล้วพี่
ไงยะ
เดี๋ยววันนี้เวลาเพิ่มอีกคนหนึ่ง
อ่ะโอเค
ไม่มันมีคนเข้าแล้วไม่ใช่พิริยา
พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวกันให้พร้อมทุกคนอย่าเพิ่งไฟจนกว่ากูจะมานะถ้าไม่จำเป็นก็ยืนอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยถ้ากูยังไม่มา
เวอร์ซาเช่ไปตอมอบ้าน MKK
ก็คือเอาง่ายๆเวอร์เช่ตอมอบ้าน MKK เล่นบ้าน MKK เป็นหลักโอเคไหมเพื่อนไม่แพ้หรอกไงไม่แพ้หรอก
วอ20พี่บอกคนในแก๊งด้วยนะแก๊งพี่
คือถ้าไฟใหญ่เรากลืนมันได้อ่ะคือมันก็อุ้มทีเดียวมันก็เกือบหมดแล้ว50แป๊บเดียว2แก๊งอ่ะคนทั้งหมดอยู่คนว่า70คนน่ะมัน50มันอุ้มทีมันได้20-30อยู่แล้วอ่ะแต่พรุ่งเนี้ยสิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือ ยากันสตัน
ฮาคิ
ต้องมีให้พร้อมกระสุนปืนฮาคิอะไรคือมันเกาะเกิด AD ทุกคนต้องให้พร้อมไปเตรียมแล้วก็เดี๋ยว
พี่คิวพี่
ยากันตันใช้ไม่ได้
7 วันพี่7 วันพี่โบ๊ท
ไม่ถามก่อน
ประมาณนั้น
MKK เนี่ยเวอร์ซาเช่เบิกรถได้ไหม
เบิกได้เดี๋ยว
มีประมาณนี้เลยที่เหลือก็ซ้อมทีมซ้อมอะไรกันได้เลย
รถได้
ครับ
พี่ลิศ
พี่คิว